สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ว้าว เปิดมาได้10ถ้วยเลยนะคะไพ่ความสุขนะคะเป็นไพ่แห่งความสุข ความสำเร็จนะคะ เปิดมาได้ค่ายดีค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เรื่องของการงานการเงินจะถือว่ามี การทำงานที่ดีนะคะ มีผู้ร่วมงานที่ดีนะคะ ดูเหมือนว่าจะส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ เพียงแต่ว่านะคะ บางครั้งเรื่องบางอย่างเนี่ย เวลาที่เราต้องทำงานกับคนอื่นเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะทำให้ มันราบรื่น นี่กันนะ การทำงานที่ราบรื่นเนี่ยก็คือว่าเราก็ควรที่จะมองที่เป้าหมายที่แบบ เขาเรียกอะไร ตั้งเป้า ให้มันเป็นไปในทางที่แบบเป็นไปได้ ให้มันเรียลนิดนึงนะคะ ให้ตั้งเป้าในแบบที่ ไม่หวังผลมากจนเกินไปนักนะคะ คือเขาเรียกอะไรดูที่ความสามารถของคนอ่ะ เป็นเกณฑ์นะคะ แบบนี้มันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ เขาเรียกอะไรคือ สิ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเป็นเรื่องของการทำงานแน่นอนว่าคนเราเนี่ยย่อมอยากที่จะได้แบบ คนทำงานเก่งขยันทุ่มเทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าในการทำงานในแต่ละคนเนี่ยนะคะมีศักยภาพที่ไม่เท่ากันนะคะ แตกต่างกันนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าเราเองเนี่ยก็ควรที่จะแบบจัดการเขาเรียกอะไรอ่ะใช้คนที่ถูกกับงานด้วยนะคะ คุณได้ไพ่คิงมาด้วย เพราะนั้นในโอกาสในข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านเนี่ยคือคุณจะได้ แสดงบทบาทในฐานะความเป็นผู้นำนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงในอนาคตนะคะ คือมีโอกาสที่ได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเอางี้ดีกว่านะคะ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของเราด้วยนะคะ ที่ เป็นตัวบ่งบอก คือความสำเร็จน่ะมันเป็นตัวบอกอยู่แล้วแหละว่าเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนนะคะ เวลาที่เราทำงานร่วมกับคนอื่น เวลาเราจัดการทีมงานอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เรื่องของผู้ร่วมทีมก็เลยเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้วยนะจ๊ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้คนที่ถูกกับงานดีกว่าคล้ายๆกับ manage คนอ่ะ ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานได้ไม่ตามเป้า เราจะมีวิธีการพูดยังไงที่สามารถที่จะกระตุ้น ให้เขาแบบสามารถทำได้ตามที่เราคาดหวัง อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถของเรานะ คือจริงๆแล้วเวลาที่เราดีลกับคนเนี่ยนะคะ การพูดให้กำลังใจหรือการแบบ อาการให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ละคนเนี่ยจะเขาเรียกอะไรอ่ะ แต่ละคนจะ ชอบไม่เหมือนกันบางคนยิ่งดุยิ่งดียิ่งชอบยิ่งแบบมีแรงกระตุ้นยิ่งทำให้ทำผลงานออกมาได้ดีเนี่ยค่ะแล้วบางคนโอ้โหว่านิดว่าหน่อยไม่ได้เนี่ยทำอะไรไม่ได้กลายเป็นแย่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แต่ละคนเราก็ต้องรับมือในวิธีที่แตกต่างกันด้วยนะคะ นะวิธีการรับมือแต่ละคนไม่เหมือนกันแหละนะคะคุณได้ไพ่ควีนมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นทั้งเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับ <laughs> เขาเรียกอะไรมีทั้งผ่อนหนักผ่อนเบาดีกว่านะคะบางเรื่องบางอย่างเราก็ต้องแบบ เข้าใจเขาด้วยแต่ในขณะที่บางครั้งเราก็ต้องมีความเด็ดขาดด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยใครที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือว่าใครที่ทำความผิดหรือว่าใครที่แบบ ทุจริตหรือใครที่แบบชอบกินแรงชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราเองก็ต้องแบบมีความชัดเจนอะนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าตรงเนี้ยเป็นไพ่ที่บอกว่าเราจะใจอ่อนตลอดเวลาก็ไม่ได้นะคะใครทำถูกใครทำดีก็ต้องให้รางวัลใครทำไม่ดีอย่างเงี้ยก็ต้องมีการลงโทษนะคะมีการแขวนกันสักหน่อยนึงอะไรประมาณเนี้ยอย่างน้อยๆเป็นการกระตุ้นที่ทำให้ทุกคนได้รู้บทบาทและก็หน้าที่ของตัวเองนะคะแบบนี้ก็จะทำให้งานที่เราตั้งเป้าไว้มันสำเร็จด้วยนะคะใดๆก็ตามนะคะเรื่องของ คนเนี่ยจะเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตเราเยอะนะคะมันจะมีคนนั้นคนนี้คนนู้นเยอะพอสมควรนะคะทั้งนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าเราเองเนี่ยอาจจะได้พบปะคนอื่นเยอะแยะนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเราอย่างที่บอกนะคะว่ามีโอกาสที่ได้เลื่อนตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเดินสายไปเจอคนนั้นทีไปเจอคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆกับเป็นการ เขาเรียกโรดโชว์ <laughs> อันนี้ก็คือโรดโชว์อะไรอย่างเงี้ยคือการแสดงสินค้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช่นะคะ ก็เกี่ยวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยนะคะอาจจะมีการไปแสดงสินค้าตามเทศกาลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปในที่ที่แบบจะได้เจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าถึงกลุ่มของลูกค้าที่หลากหลายอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคือเราที่เป็นในฐานะที่เป็นแบบ มีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเรื่องพวกนี้เนี่ยบางทีก็ต้องคิดการวางแผนอะไรพวกนี้เอาไว้ด้วยนะจ๊ะนะคืออย่างลักษณะของไพ่เห็นว่าเราต้องเจอคนเยอะไงนะพูดคุยเพราะฉะนั้น skill ในการพูดในการชักจูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นประเด็นหลักที่ค่อนข้างที่เข้ามาสำคัญคือจริงๆคุณต้องแยกนะอันดับแรกคือผู้ร่วมทีมของเราเนี่ยที่เราต้อง manage จัดการผู้ร่วมทีมยังไง ตั้งเป้ายังไงตามงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้เป็นเรื่องของการ manage ทั้งหลายแหละอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการ พบปะลูกค้านะคะทำยังไงถึงจะเข้าถึงกลุ่มของ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรายังไม่เข้าไม่ถึงเราจะมีวิธีการยังไงที่แบบจะสามารถนำเสนอ product ของเราให้มันตรงใจกับลูกค้าได้มากขึ้นอะไรพวกนี้นะคะเป็นสิ่งที่แบบ คนที่เป็นตำแหน่งสูงๆอ่ะคนที่เป็นตำแหน่งสูงๆตำแหน่งบริหารเนี่ยเป็นคนที่มีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบพวกนี้บางทีก็ อาจจะต้องคิดเยอะขึ้นนะคะเพราะในเรื่องของการงานจะเห็นว่าตำแหน่งยิ่งสูงนั่นแปลว่าความรับผิดชอบมันก็สูงเป็นเงาตามตัวด้วยเช่นเดียวกันนะเราจะทำอะไรแบบ อะไรอะหย่อนยานก็ไม่ได้นะคะก็ต้องแบบทำเต็มที่นะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานก็มีโอกาสที่ดีนะคะเอาเป็นว่าถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงศักยภาพและความสามารถของเราให้คนอื่นเขาได้เห็นนะคะว่าเราสามารถทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับเรื่องของคนที่สนใจกำลังจะแบบ จะหางานใหม่ๆอย่างเงี้ยถามว่ามีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าจะเห็นว่า เรื่องของการใหม่เนี่ยนะคะบางทีเนี่ยเราเองอาจจะต้องแบบพยายามขวนขวายสักนิดนึงนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าคนคอย support เราอะหลายคนนะ นั่นหมายถึงว่า โอกาสที่เราคือคำว่าหางานใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเราต้องการตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม สมมติถ้าที่เก่าเขาไม่ได้ให้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องไปหาที่ใหม่นะคะที่เขาแบบเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะคะอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะคะที่จะได้นะแต่อย่างว่าล่ะค่ะว่าบางครั้งเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ คือบางครั้งอันนี้ต้องพูดตรงๆนะคะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนรู้จักหรือไม่เป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีคนแบบคอย back up บางทีมันก็อาจจะลำบากสักนิดนึงเวลาที่จะต้องแข่งกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีโปรไฟล์ที่ดีจริงๆเนี่ยมันถึงจะมีโอกาสถึงจะได้นะคะอย่างนั้นจะได้เพราะฉะนั้น ถ้าลักษณะของการย้ายงานในลักษณะนั้นก็อาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้นะเพียงแต่ว่ามันก็ต้องขยันน่ะ แล้วก็ยังต้องพยายามให้มากยิ่งกว่าเดิมที่สำคัญคือว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเร็วๆนี้หรอกนะ อาจจะต้องรอสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามีโอกาสได้ค่อนข้างสูงนะคะแต่อย่างที่บอกว่าตัวชี้วัดคือตรงความสามารถของเรา นะความสำเร็จของเราที่เราเคยทำเนี่ยนะคะว่าเราทำได้สำเร็จแค่ไหนอะไรประมาณนั้นเหมือนกับว่าแสดงศักยภาพตัวเองนั่นแหละนะคะให้คนเขาเห็นนะคะแบบนั้นก็จะมีโอกาสได้เขาเรียกว่าต้องรู้จัก present ตัวเองด้วยนะ <laughs> เอาให้ดีนะเวลาสัมภาษณ์งานนี่หรอป่ะเราต้องรู้จัก present ต้องรู้จักพูดนะคะที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจธุรกิจที่เรา กำลังไปสมัครสมมติคุณไปสมัครบริษัทนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าบริษัทเขาทำอะไร เขามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือเราก็ต้องแบบแหมเรียนรู้ธุรกิจสักนิดนึงนะคะทำความเข้าใจนะแล้วเวลาที่สัมภาษณ์มามันก็จะได้แบบโอเคเขาจะได้รู้ว่าเราเข้าใจธุรกิจมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะตำแหน่งสูงอ่ะคุณนึกออกป่ะยิ่งตำแหน่งยิ่งสูงอย่างที่บอกไว้ฮะตำแหน่งสูงความรับผิดชอบมันสูงนั่นแปลว่าคนที่เขาจะรับเข้ามาก็ต้องมี vision มีวิสัยทัศน์ นึกออกป่ะไม่งั้นเขาจะรับมาทำไมใช่ไหม <laughs> ตรงนั้นน่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะตัวเราเองก็ต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองด้วยนะแล้วก็พยายามเรียนรู้อะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะเขาเรียกก็ต้องรู้จักข้อมูล insight นิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะก็มีโอกาสที่จะได้นะจ๊ะสำหรับทั่วๆไปคนทั่วๆไปดีกว่านะถ้าสมมติว่าไม่ได้มองแบบตำแหน่งโอ้ระดับผู้บริหารอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยก็ถามว่ามีโอกาสก็มีนะคะแต่ก็ต้องขยันนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าถ้าเรารู้จักคนยิ่งมากยิ่งดีนะคะโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะช่วยเราในการหางานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะบางทีก็บอกว่าโพสต์เล่นๆ <laughs> แต่ไม่แน่นะยิ่งโพสต์เล่นๆบางทีก็มีคนเห็นก็ไปแนะนำนู่นนี่นั่นส่วนจะได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่ความสามารถของเราใช่ไหมคะเขาอาจจะบอกได้แนะนำได้ นะคะว่าเอ้ยที่นั่นเขาเปิดรับสมัครเอ้ยที่นี่เขาเปิดรับสมัครอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเราก็ได้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับตัวเรานะคะแต่จะได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานั่นแหละนะจ๊ะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเป็นยังไงกันบ้างนะคะจะเห็นได้ว่า นะเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวบางครั้งเนี่ยนะคะมันก็นะ ต้องหันมาใส่ใจอ่ะนะใส่ใจและกูดูแลคนภายในครอบครัวให้มากๆอย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ่อยครั้งที่เราทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีนะคะรู้สึกแบบ มันแย่อะเวลาขึ้น The Devil เข้ามาด้วยมันก็ไม่ค่อยดีแล้วเรื่องของความสัมพันธ์แถมได้ The Hangman ตามมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นใดก็ตามเรื่องของความสัมพันธ์นะคะถ้าเรารักกันจริงก็ต้องแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะถ้าคุณไม่แคร์เมื่อไหร่นั่นก็แปลว่าความสัมพันธ์มันไปไม่รอดหรอกนะ ก็จริงๆอ่ะก็ถ้าไม่แคร์ก็คือไม่อยากได้แล้วป่ะ <laughs> ใช่ไหมมันก็เป็นไปลักษณะนั้นเพราะนั้นก็ระวังเรื่องของ บุคคลอื่นนะคะที่อาจจะสอดแทรกเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราให้ดีนะคะจะเห็นว่ามันมีตัวนี้นะคนละสูตรเข้ามาสอดแทรกโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะบางครั้งเนี่ยมีคนมาเจาะมาปอเลาะอะไรอะนะเรื่องของไม่มาหยอดคำหวานหน่อยอะไรนู่นนี่หน่อยผู้หญิงก็ไป เลยเตลิดเปิดเปิงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่สนใจสามีไม่สนใจลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะคะประเภทแบบ รูปหล่อหน้าตาดีปากหวานบางทีเขาอาจจะมาแบบอยากได้สตุ้งสตางค์จากเราอ่ะอยากให้เราเปย์อยากให้เรา support ซะมากกว่าเพราะนั้นก็คุณก็ต้องดูอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงสักนิดนึงนะคะจริงๆแล้วนะถ้าคุณมีครอบครัวที่มีความสุขอยู่แล้วก็อยู่กับครอบครัวตัวเองดีกว่านะคะอย่าไปคาดหวังอะไรที่มันแบบไกลเกินจริงอ่ะเกินเอื้อมอ่ะ บางคนก็บอกว่าอะไรนะ อยากเป็นเจ้าหญิงอะไร <laughs> ในนิทานอะไรอย่างเงี้ยตัวเองคือ เอาง่ายๆอ่ะคุณคิดว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่อ่ะในโลกของความเป็นจริงอ่ะ อันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือฝันนะฝันได้นะคะแต่กรุณาหันมามองความเป็นจริงสักนิดนึงนะคะคุณต้องใส่ใจคนที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวเองนะคะอย่างนั้นถึงจะดีดูแลคนที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวเองนะคะไม่ใช่แบบไปใส่ใจใครที่ไหนก็ไม่รู้นะคะเพียงแค่เขาหน้าตาดีซึ่งจริงๆรูปโปรไฟล์มานี่ก็ไม่รู้ตัวจริงบ่าด้วยซ้ำไปนึกออกปะเพราะนั้นก็ระมัดระวังแล้วกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเพราะมันมีโอกาสสูงมากนะที่แบบจะหลงผิดได้นะแล้วหลงผิดครั้งนี้เนี่ย มันจะ ส่งผลในอนาคตอ่ะในเรื่องของชีวิตคู่นะเรามาระวังไว้ให้ดีแล้วกันนะจ๊ะใครที่มีลูกแล้วเนี่ยยิ่งสำคัญเลยนะยิ่งมีลูกแล้วเนี่ยยิ่งรู้จัก <laughs> คิดให้เยอะๆนะตัวเองนะคิดให้มันเยอะๆสักนิดนึงนะคะให้เวลากับครอบครัวตัวเองนะบางคนบอกว่าโอ้ยให้แล้วฉันอยากจะทำฉันอยากจะใช้ชีวิตของฉันบ้างอะไรเงี้ย คือถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตส่วนตัวโลกส่วนตัวตราบใดที่มันไม่ได้บั่นทอนชีวิต ภายในครอบครัวของคุณอะ เอางี้แหละนะคะคือมีได้แต่ไม่ใช่แบบโอ้โหสิ่งที่คุณมีโลกส่วนตัวซะจนแบบ นะคนที่บ้านนี่ไม่ใส่ใจเลยอันนี้ก็ไม่ไหวนะตัวเองนะสนใจแต่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยถ้าเกิดว่า คือ เอาดีๆนะถ้าให้พูดตรงๆคือบางคนเนี่ยถ้าไม่รักก็คือไม่รักนะ ก็มีโอกาสเลิกเลยบางคนแบบไม่แคร์ด้วยซ้ำไปเพราะเห็นคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นน่ะคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณบางทีเขาอาจจะคิดเยอะก็ได้นะ เขาอาจจะยังแคร์คุณไงประเด็นเนี่ยนะเนี่ย เขายังแคร์อยู่ไงไอ้ตัวเราอาจจะแบบไม่ชอบเขาแล้วแหละอาจจะไม่อยากจะอยู่ด้วยแล้วแหละอาจจะมีผู้ใหม่แล้วเนี่ยนะ มีผู้ใหม่แล้วไม่แคร์คนเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจว่าคนเก่ายังแคร์คุณอยู่อ่ะ อันนี้คือถือว่าเป็นข้อดีนะคือ ในเรื่องของความรักเนี่ยบางที คนเรามักจะมองไม่เห็นคนที่หรือมองไม่เห็นหรือไม่ให้ค่ากับคนที่มันอยู่ใกล้อ่ะ บางทีไปเห็นค่าคนที่อยู่ไกลๆที่แบบ อาจจะเพราะว่าแบบของแปลกใหม่ไง <laughs> นะมันดูเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่าสนใจ อะไรอย่างเงี้ยนะน้ำพริกถ้วยเก่าไม่กินแล้วฉันอยากกินน้ำพริกถ้วยใหม่อะไรประมาณนั้นนะมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะชีวิตคนเราแต่ว่า ใดๆก็ตามนะเป็นการตัดสินใจของตัวเองนะไม่มีใครเขาแบบ มาบอกได้หรอกเอาพูดตรงๆนะเวลาคนที่แบบตาบอดแล้วเนี่ยมันพูดอะไรก็ไม่มีใครฟังเอาดีๆนะมันจะเป็นลักษณะนั้นจริงๆนะคนเราเป็นมาจนกว่าจะได้บทเรียนของชีวิตนั่นแหละนะคะบางทีคนบางคนได้บทเรียนแล้วอาจจะไม่จำก็มีนะ <laughs> ไม่จำก็ยังมีนะตัวเองนะเพราะฉะนั้นในเคสนี้คืออาจจะมีบทเรียนแล้วแต่ยังไม่จำนะก็ยังทำซ้ำๆอยู่เพราะฉะนั้นก็นั่นก็คือชีวิตของใครของมันเนาะแล้วแต่คุณจะตัดสินใจเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนก็มีปัญหาชีวิตที่แตกต่างกันมีวิธีการที่เจอที่แตกต่างกันแล้วก็มีความรู้สึกที่แตกต่างกันบางคนก็ไม่รู้สึกเก็บกดบางคนบอกแต่งงานจริงแต่ฉันไม่มีความสุขในชีวิตเลยอย่างเงี้ย อ่ะอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นนึงที่แบบว่าอาจจะรู้สึกว่าถ้าเจอคนที่ดีกว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะว่าจริงๆแล้วชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคนนะต่อให้คุณเคยย้ำเสมออะต่อให้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเรื่องของความรักคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอความรักได้ทุกช่วงอายุทุกช่วงวัยของคนนั่นแหละนะคะทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าอะไรที่เป็นความสุขของเราถ้าเราสามารถที่จะแบบทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขจริงๆนะต้องขอย้ำนะคะถ้าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำมีความสุขกับการตัดสินใจของตัวเองก็ทำไปนะคะจริงๆแล้วคือสนับสนุนนะเพราะจริงๆก็ไม่ได้ต้องการให้ใครต้องมายึดติดกับใครนะคนใดคนหนึ่งเพียงแต่ว่า เรื่องของความรักเรื่องของความรับผิดชอบมันก็ต้องตามมาด้วยถูกไหมคะก็ต้องแล้วแต่เอาที่เราสบายใจอะพูดง่ายๆเอาที่เราสบายใจเพราะคนอื่นก็คือคนอื่นนะคนอื่นเขาก็แค่รู้ตื้นหรือ ในระดับนึงอะเอาง่ายๆชีวิตเราอะนะแม้แต่คนที่สนิทกับเราก็รู้จักเราในระดับนึงเท่านั้นเองแต่ว่าลึกๆในใจในความรู้สึกของเราบางทีเราก็ไม่ได้พูดทั้งหมด ทุกสิ่งอย่างใช่ป่ะเพราะฉะนั้นชีวิตเราเราก็ต้องตัดสินใจเองไม่ว่าคนอื่นเขาจะมองยังไงก็ตามแต่ถ้าว่าสิ่งที่เราทำแล้วเราแบบมีความสุขจริงๆก็ทำไปนะคะไม่มีใครว่าอะไรนะจ๊ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ